นะครับ เดิมๆข้อหาเดิมๆคนเดิมๆครับ หมวกกันน็อกไม่ใส่เดิมๆเลยครับ นะครับ สถานที่เดิมๆครับ พื้นที่นี้รณรงค์กันด้วยครับ โฆษณาทางรูทสปอร์ตวิทยุ ทุกต้นชั่วโมงครับ รณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% นั่นสวมกัน <laughs> 100%ครับ ไม่สวม 100% ครับ โฆษณาทางวิทยุอยู่ เดือนหนึ่งประมาณ 3,000 บาทขั้นต่ำครับ ลงโฆษณา รูทสปอร์ต รณรงค์สวมหมวกนิรภัยสวมหมวกกันน็อก ไม่เกี่ยวนะครับ จะมาใกล้มาไกล จะไปจากไร่จากนาออกกลับจากไร่จากนาจากสวนไม่เกี่ยวกันครับ เมื่อไหร่เธอวิ่งบนถนนแบบนี้ครับ ต้องใส่หมวกกันน็อกครับ นั่นป้ายท้ายก็ไม่มีครับ และเด็กด้วยนะครับ อายุไม่ถึง 18 ปีไม่ทำบัตรทำใบขับขี่ไม่ได้ขับรถไม่ได้นะครับ ถ้าว่ากันตามกฎหมาย นะครับ อันนี้ยังไม่ถึง 18 ปีเลยครับเนี่ย ถ้าว่ากันตามกฎหมายยังขับรถไม่ได้นะครับ ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ครับ หมวกกันน็อกไม่ใส่ครับ เดิมๆเลยครับ นั่นครับ หมวกเด็กเขาก็มีขายอยู่นะครับ นี่ครับ นี่เด็กขับรถนะครับนี่มันผิดกฎหมายอยู่นะครับ ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบนะครับ นั่นครับ เด็กขับรถมอเตอร์ไซค์ได้ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป และต้องมีใบขับขี่ครับ ถ้าไม่มีใบขับขี่ก็คือผิดแล้วครับ